รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนคนดีโดย
ท พลังไทย เพื่อไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมหม่อมหลวงนรานุกูลจุมพลมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งในรายการ เจ็ดสิบหก จังหวัดตามหาคนดี รายการที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้คนทำความดีเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและบ้านเมือง ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรี เมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา เป็นช่วงรัชสมัยที่เจริญรุ่งเรืองไพศาลทั้งการค้าการลงทุนการทูตจนนานาประเทศต่างให้การยอมรับ การยอมรับใครคนหนึ่งที่เราตามหาในจังหวัดแห่งนี้ ได้นำเขาไปสู่การอุทิศตนเสียสละเพื่อสังคมมาตลอด สิบ ปี ชีวิตและคำตอบเขาจะเป็นอย่างไร ไปตามหาเขาพร้อมผมช่วงหน้า
ขอเพียงเป็นสิ่งดี ที่เธอทำให้สังคมเป็นสิ่งดี จะเป็นใครไม่สำคัญเพียง
สังคมบางกลุ่มเอาแต่สนุกสนานคิดแต่เรื่องส่วนตัว เอาแต่ประโยชน์ส่วนตนไม่สนใจชะตากรรมบ้านเมือง ชาติกำลังโดนรุมทำร้าย แต่คนที่เราตามหาเขาแตกต่างจากพวกระบอบซามนรกลึกเหล่านั้น กับการอุทิศตนสอนทำต่างหูไม้ไผ่โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นี่เองคือความดีที่เขาทำมาตลอด สิบ ปี และเขาคือศุภมนคงสวัสดิ์แห่งชาวจังหวัดลพบุรี
คนทำคุณงามความดีสมควรจดจำ
อันนี้ด้านซ้ายนะคะ ไปทับด้านขวานะคะ ดูทันไหมเกสรมันจะอยู่ด้านหน้า มองดูออกไหมคะว่าเป็นดอกไม้
ฟ้าจะได้รู้ ฟ้าจะได้เห็น ขอเพียงเป็นสิ่ง
สวัสดีครับ ต้องขอโทษคุณลุงคุณป้าด้วย คืออย่างนี้ครับ ผมมาตามคุณป้าศุภมนคงสวัสดิ์ใช่ท่านนี้ใช่ไหมครับ โอ้โห พบตัวแล้วดีใจจริงๆเลย คืออย่างนี้ครับ ผมมาจากรายการ เจ็ดสิบหก จังหวัดหาคนดีนะครับ เป็นรายการที่เขาจะส่งเสริมคนทำความดี เสียสละเพื่อสังคม ก็ทราบเรื่องที่คุณป้าศุภมนของเราเนี่ยสอนเกี่ยวกับเรื่องทำต่างหูไม้ไผ่ให้กับสังคมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้จึงขออนุญาตเรียนเชิญเป็นแขกในรายการหน่อย เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยสู่สาธารณชน ผมทราบมาครับมาจากต่างจังหวัด วันนี้เดี๋ยวผมขออาสาเป็นผู้ช่วยทำความดี
แนะนำนี่คือสามีนะคะชื่อคุณบุญรักษ์คงสวัสดิ์ค่ะ
ครับผม อ๋อ โอ้โหครับสวัสดีครับคุณลุงครับอ่ะไปเราไปกันเลย วันนี้จะมีนักเรียนมาเรียนกันไหมครับ
ก็มามีค่ะ
อ๋อเหรอครับ ป้าศุภมนครับตอนนี้ใกล้ถึงที่สอนหรือยังครับ
ใช่ถึงแล้วค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงแฮปปี้แลนด์ที่บอกไว้นะดีจังเลยวันนี้ผมจะได้ช่วยทำความดีด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
งั้นแม่คุยกับคุณหมอแล้วพ่อจะเข้าไปจัดของข้างใน
อ๋อได้ได้ครับคุณพ่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับเดี๋ยวตามเข้าไปช่วยครับ
ครับผม
ครับระหว่างนี้ผมขอคุยอะไรกับคุณป้าศุภมนสักนิดหนึ่งนะครับอยากรู้จริงๆเลยว่าภูมิลำเนาเดิมนั้นน่ะเป็นคนจังหวัดไหนครับ
คนลพบุรีค่ะแล้วก็ไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
อื ม อ๋ออย่างนั้นนะครับแล้วตอนชีวิตตอนเป็นเด็กๆเนี่ยของคุณป้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อย
ตอนเล็กๆนะคะชีวิตสุขสบายค่ะที่บ้าน
อื ม
ฐานะร่ำรวยนะคะ
โอ้อย่างนั้นก็ดีเลย
มีลูกตั้งสิบหกคนนะคะ
อืม
ตอนเล็กๆป้าเนี่ยไปขี่จักรยานแล้วก็จักรยานล้ม
ครับ
ล้มล้มพอล้มไปก็ปากเบี้ยวแล้วก็หลังแข็งสมัยก่อนเขาเรียกว่าโรคบาดทะยักไงคะ
อืม อ๋อครับผม
แล้วทำให้ป้าไม่แข็งแรงมาตลอดเลย
อืมนั่นก็คือ
แม่ถึงไม่สบายมาตลอด
สุขภาพเลยไม่ค่อยดีตั้งแต่เด็กมาเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยคุณลุงกันดีกว่าตอนนี้แกคงจะตระเตรียมในเรื่องของการสถานที่ที่จะสอนด้วยไปวันนี้ผมยังมีอะไรคุยคุณป้าเยอะเลยครับเดี๋ยวมีอะไรเราคุยกันเลยไปครับเชิญเลยครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ เชิญค่ะ
ทำดีเชิญเข้ามาร้องให้ก้องฟ้า
เอามาเรียบร้อยแล้วครับคุณป้าผมเอามาจากกล่องเรียบร้อยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้จัดเรียงมาแล้วด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกต่างหูแล้วก็เข็มกลัดเสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ไปวางไว้ตรงไหนครับ
เอาไว้ด้านหลังนะคะ
โอเคเดี๋ยวผมจะได้ไปช่วยคุณพ่อเขาจัดของด้วยแต่เดี๋ยวคุยอะไรกับคุณป้านิดหนึ่ง คุณป้าเนี่ย ต้องกำพร้าตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
คุณแม่ป่วย เป็นมะเร็งที่ปอด แล้วคุณแม่ก็ตาย ป้ายังเล็กมาก ทำให้ป้าเสียใจ ป้าร้องไห้ คิดถึงแม่
ก็เป็นเหตุการณ์ในอดีต เดี๋ยวผมเอาของไปช่วยคุณพ่อเขาจัดก่อนนะครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ นี่มาจากเชียงใหม่เลยนะคะเป็นภูมิปัญญาของชาวล้านนาวิธีทำนะคะนักเรียนเอาตอกมาคนละสิบเส้นพยายามอย่าให้ไม้ไผ่นี้แตกแถวและนักเรียนก็ เอามือซ้ายไปทับด้านขวานะคะวิธีขยับนะคะ จะจับด้านนี้ให้แน่นที่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่เส้นไหนมัน มันมันซ้อนกันมากมันไม่สวยไม่ได้ระดับ เราก็ดึงให้มันได้ระดับวิธีทำเกสรก็แบ่ง กดไปด้านนี้นะคะ แต่นักเรียนต้องจุ่มน้ำตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอกแห้ง และมันก็จะออกเป็นเกสรลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดทิ้ง เวลาตัดนะคะ ชิดชิดตุ่มของเกสรเลยนะคะ เนี่ย อันนี้เราก็ได้เกสรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอากาวทาด้านหลัง เดี๋ยวเราจะเอาเข็มกลัดติดด้านหลัง น้องจะต้องดูว่า อันนี้เท่ากันไหมไหนน้องน้องน้องส่องดูสิคะใช่ไหม เท่ากันไหมอ่า อันนี้เท่ากันใช่ไหมคะไอ้มันยากอะไม่ยากหรอก รู้จักเทคนิคนิดหน่อย คือเราจะต้องให้ชุบน้ำตลอดเนี่ย แล้วมันก็จะโค้งตามเนี้ยนะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นใจเย็นๆนะคะ เส้นเนี้ยมันจะใหญ่ไป เราจะพยายามทำให้มันเท่ากัน พอดึงเข้าเท่าเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูก็มัดนี่เลยนะคะ มัดแล้วก็ทากาวเป็นอันว่าใช้ได้ เอาว่าไงคะคุณหมอ
ครับผม
ก็ให้มัดอย่างละหนึ่งกิโลนะคะเสร็จหรือยังคะ
โอ้ ครับคุณป้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะให้นักเรียนไปเรียนข้างในเลยนะคะ
ได้ครับผม เอ๊ะคุณป้าเชื่องที่คุณป้าบอกผมว่าคุณแม่เนี่ยได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะฮะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยชีวิตของคุณป้าเนี่ยดำเนินต่อไปอย่างไรครับ
ป้าเรียนจบม หก นะคะ แล้วก็ไปอยู่กับพี่สาวสามปีไปเรียนพาณิชย์ พอไปเรียนพาณิชย์แล้วก็ตามคุณพ่อมาเข้ากรุงเทพ
อืม ครับ
คุณพ่อพาไปสมัครที่โรงเรียนพ่อช่าง
ครับ
สอบไม่ติด สอบไม่ติดก็เลยไปไปสอบเป็นครูพี่เลี้ยงไปฝึกอยู่สามปี
อืม อืมครับผม
ก็ไม่ได้เป็นครูสักที
อืม อืมครับ
ไม่ได้เป็นครูก็เลยลาออก
ครับผม
ลาออกมาเรียนพยาบาล
อ๋อ
เรียนพยาบาลของกระทรวงมหาดไทยกับ
ครับผม
สภากาชาดไทยนะคะ
อืม ครับ
พอเรียนจบก็ได้งานทำเป็นของมูลนิธิสิริวัฒนานะคะที่รังสิต
ครับผมอืม
แล้วก็มูลนิธินี่ทำเกี่ยวกับคนชราและคนพิการค่ะ
อืม เดี๋ยวผมเอาส่วนนี้เข้าไปข้างในเลยนะครับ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 
ค่ะค่ะ ครอบครัวป้าล่มสลาย ป้าเอาแต่เสียใจ
ขอเพียงเป็นสิ่งดี ที่เธอทำให้สังคมเป็นสิ่งดี เป็น
อ่ะวันนี้จะสอนอะไรผมบ้าง
พินอินเดียดีกว่าเนาะมันง่ายดี
นี่ว่าง่ายเหรอครับเนี่ย โอ้โห
อ่ะง่ายนะคะ
ดูท่าทางจะไหวไหมเนี่ย เอาเอาลองดูลองดูครับอ่ะ
ไหวไหวค่ะเอาเลือกได้เลยนะคะ
อ๋อ ได้เลยหยิบไปกี่เส้นครับ คุณป้า
อ่าสิบเส้นนะคะอ่า
ครับ ป้าศุภมนสิบเส้นนะครับ
สีไหนก็ได้แล้วแต่เราจะ
ได้ผมเอารูมิดเลย
จ้าจ้า
นะครับทีนี้คุณป้าครับผมทำไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ
อ่า
ระหว่างที่คุณป้าสอนผม อยากจะรู้จริงๆเลยครับ ที่บอกว่าตอนที่คุณป้าไปทำงานอยู่ที่มูลนิธิสิริวัฒนาน่ะ ตอนนั้นคุณป้าไปทำหน้าที่อะไรครับ
ทำหลายตำแหน่งเลยค่ะ อืมทำความสะอาดดูแลคนไข้เช็ดตัวทำกับข้าว
อืม ครับผม
แล้วก็พยาบาลหนึ่งคน
ครับ
ต่อคนไข้ยี่สิบถึงสามสิบคน
โอ้โห เยอะจังเลยนะครับ
แต่ป้าก็ยินดีที่จะทำแล้วก็สนุกกับงานมาก
อื ม เอาละครับ พร้อมแล้ว
เอาด้านซ้ายทับด้านขวา แล้วตอนนี้ก็ขวาทับซ้ายนะคะ
อาจารย์เดี๋ยวช่วยจัดปีกให้ผมหน่อยสิครับ อืม
เอาด้านนี้ดึงนะคะได้ได้ค่ะ
พอได้ไหมครับพอได้ไหมครับ
ใช้ได้
แหม มาสอนอย่างนี้เนี่ย ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า มาสอนทำต่างหูไม้ไผ่ให้กับสังคมอย่างนี้ อยากรู้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ
ป้าเลิกกับสามีนะคะ และป้าก็ไปบวชชี บวชชีมาสี่ปี
ครับ
แล้วนี้ป้าก็กลับมาทำงานเป็นพยาบาลอีก พอดีไปเจอกับคุณบุญรักษ์เนี่ยค่ะ
อืมครับผม
สามีเนี่ยค่ะเขาเป็นคนคิดสร้างสรรค์
ครับผม ครับผม
แกก็มาสอนให้คุณป้าเนี่ยทำต้มหูไม้ไผ่เนี่ยค่ะ
อืม
จนกลายเป็นสินค้าโอท็อปในปัจจุบันนี้ค่ะ นี่คุณหมอมาดูเลยนะคะ
ครับผม
ที่ว่าถามว่ามีกี่แบบนี่นะคะ
อื้อหือ
นี่เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะคะ
อย่างนั้นแหละครับ เพียงส่วนน้อย
ค่ะ
ทีนี้ผมชักอยากรู้แล้วสิครับว่าต่างหูหนึ่งอันเนี่ยมีขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเป็นอย่างไร
ขั้นแรกเลยนะคะ ต้องไปตัดไม้ไผ่มา ไม้ไผ่นี่ต้องไม้ไผ่สีสุกเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็มามาเหลาตอกเป็นเล็กๆนะคะ พอใส่เครื่องเสร็จแล้วก็ไปย้อม
ครับ
พอไปย้อมสีมาเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็จะขึ้นรูปแหละ
อืม ครับ
ต่างหูนี่ตอกยี่สิบ
ครับ
เส้น เราก็เรียงอันนี้พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาดูว่า
ยี่สิบเส้นครับ ครับผม อืม
เท่ากันไหมด้านนี้เท่ากันไหม
อืมพอถักเสร็จก็ต้องเช็คใช่ไหมครับ
พอประกอบตะขอนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็เข้าเครื่องอบ packing ได้
กว่าจะทำออกมาเป็นชิ้นนี้ได้ก็ดูไม่ได้ง่ายเลย สิ่งที่ทางคุณป้ากับทางคุณลุงเนี่ยคิดขึ้นมาสร้างสรรค์เนี่ยจนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานเป็นหน่วยงานอะไรครับ
จากกระทรวงพาณิชย์นะคะเป็นสินค้าดีเด่นโอท็อปจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืมครับผม อืม อืม คุณป้าเดี๋ยวไปเรียนกันต่อเพราะว่าเมื่อกี้ยังสอนผมอีกจะให้ผมขึ้นแบบที่ว่าอะไรนะเมื่อกี้ผีเสื้อไปแล้วใช่ไหมครับจะให้ขึ้นพวกนกยูงเอาละครับผมก็ลงกาวสักทีนะครับ
ไม่สวย
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับพินเดียของผม
สวยใช้ได้ค่ะ
คุณป้าพูดให้กำลังใจผมไม่ใช่ตัวจริงหรอกมันก็ทำ
เอาสวยจริงๆนะคะเนี่ย
อืมดีจริงๆเลยอ่ะระหว่างที่เรารอกาวให้แห้งเดี๋ยวเรามาพักคุยคุณป้านิดหนึ่งนะครับเวลาที่คุณป้าไปสอนเนี่ยไปสอนอยู่ที่ไหนแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยช่วงวันเวลาอะไรครับ
แล้วแต่เขาจะโทรมาติดต่อให้ไปสอนแต่ละที่ค่ะ
อื
วันเวลาเราก็นัดกันว่าจะไปเจอกันที่ไหน
ม อืม
แต่คุณป้าเนี่ยจะมีสอนประจำนะคะ
อืม
เดือนหน้าน่ะ
ครับผม
ที่สภากาชาดไทย
สอนมาแล้วประมาณสักกี่ปีและมีลูกศิษย์ที่เรียนไปแล้วเนี่ยประมาณสักกี่คนครับ
สอนมาสิบปีนะคะ
อืม
แล้วก็สอนลูกศิษย์นี่พันกว่าคนขึ้นไปค่ะ
โอ้โหสิบปีนี่ก็นานมากคุณป้าได้เงินค่าสอนเนี่ยไปแล้วประมาณสักเท่าไหร่
ป้าสอนฟรี หวัง ตอบแทนแผ่นดินค่ะ
คนทำคุณงามความดีสมควรจดจำ คนจะงามงามที่ใจใช่
คุณป้าเรานั่งพักกันก่อนนิดหนึ่งนะครับคุณป้ามาสอนแบบนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายไหนจะเป็นค่าอุปกรณ์ต่างๆยังมีพวกค่าใช้จ่ายที่เป็นพาหนะเดินทางไปสอนเขาตามที่ต่างๆคุณป้าเนี่ยเอารายได้นี้มาจากตรงไหน
เอารายได้มาจากที่ลูกค้าสั่งออเดอร์มา
ไปเอาความรู้เรื่องของการมาสอนทำต่างหูไม้ไผ่เนี่ยมาจากที่ไหนครับ
มาจากสามีป้าค่ะ เขาทำงานด้านนี้มาตลอดเลยนะคะ
อืม อ๋อ
แล้วเขามาสอนป้าให้เป็นจนชำนาญ
อืมอืม
และให้ป้ามาสอนเพื่อสังคมค่ะ
ผู้ที่เขามาเรียนรู้ทำต่างหูไม้ไผ่เนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างกับการเรียนรู้ครับ
อ๋อ สำหรับคนที่ตกงานนะคะ ไปประกอบเป็นอาชีพเสริมของตัวเอง ให้ครอบครัว
อืม
ให้มีงานทำ
อืม อืมตลอดสิบปีที่ผ่านมา
หากขออะไรได้สักอย่างกับสังคม จะขออะไรครับ
ป้าจะไม่ขออะไรให้กับตัวเอง แต่ป้าอยากให้สังคมช่วยกันอนุรักษ์ ภูมิปัญญาล้านนา ต้มหูไม้ไผ่ ให้สืบทอด ไม่ให้ตกเป็นของชาวต่างชาติ
ผมทราบว่า อดีตเนี่ย คุณป้าศุภมนมีเรื่องฝังใจ จนชีวิต ไม่อาจจะดำเนินต่อไปได้ บอกหน่อยได้ไหมครับ มันเป็นเรื่องอะไร
ครอบครัวป้าล่มสลาย สามีไปทาง ลูกขาดพ่อ วันวันป้าเอาแต่เสียใจ ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่จะเลี้ยงเขา
คำถามสุดท้ายแล้วนะครับ จะเสียสละ อุทิศตน ด้วยการสอนทำต่างหูไม้ไผ่ ให้กับสังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอย่างนี้ จะทำ ไปอีกนานแค่ไหนครับ
ป้าจะทำ จนกว่าป้าจะตาย
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้ เราจะได้เห็น
สุดท้ายชีวิตเราจะเลือกเป็นอดีตให้ผู้คนกล่าวถึงแบบไหน เป็นคนทรพีขายชาติโฉดชั่ว หรือเป็นผู้เสียสละรักชาติ ประวัติศาสตร์จะบันทึกความเลวดี และเขาคนนี้กับอดีตที่ฝังใจผิดหวัง ชีวิตเขารู้สึกเดียวดายในโลกนี้ แต่สิ่งที่เขาเพียรทำเพื่อสังคมเป็นพลัง ดึงเขาออกจากโลกแห่งความหมองหม่น แล้วแขวนความหลังด้วยความดี และนี่คือเรื่องราวความดีตลอด สิบ ปีของศุภมน คงสวัสดิ์แห่งชาวจังหวัดลพบุรี เราเชื่อเหลือเกินว่ายังคงมีคนทำดีในสังคมในโลกนี้อีก ซึ่งเราจะตามหาคนดีคนต่อไปเราหวังไว้ว่าจะเป็นคนในจังหวัดคุณสำหรับวันนี้รายการ เจ็ดสิบหก จังหวัดตามหาคนดี คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เดินต่อไป อย่าหยุดยั้งจะเดิน เผชิญความจริง และฟันฝ่า
ร่วมส่งเสริมและให้กำลังใจคนดีเสียสละเพื่อสังคมโดย
ปตท.พลังไทย เพื่อไทย
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน